ที่
ไหนไหน
ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้
ไปไหนเนี่ย
ใน
ในอุปสรรค
ที่มากมายในความหวาดหวั่นที่วุ่นวาย
อุปสรรคใช่ไหมแต่หนักรู้สึกหนัก
ในอนาคตในปัจจุบันและอดีต
อ้าวลาเสียงต่ำค่อยที่เดิมที่ลูกเออดี
อดีต อดีต
อดีตอย่าอย่าร้องอาแบบเขาได้ไหมอ่ะ
อดีต อดีต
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 เออ
ในอนาคตในปัจจุบันและอดีต
เหมือนพูดเหมือนพูด ปัจจุบัน อดีต
อดีต
โหโหดจังอดีต
ในอนาคตในปัจจุบัน
กระซิบอะ ปัจจุบัน
และอดีต
ไม่เพราะเนอะ
ในอนาคตในปัจจุบันและอด
หรือีเป็นอดีต
ต อดีต
อย่ากระซิบนะ
ในอนาคตในปัจ
ปัจจุบันและ
และ อดีต
โหเพี้ยนกันสุขทิศแล้วไหม
เอาตรงไหนคะในโลก
ในอุปสรรค
ในอุปสรรคที่มากมาย
ที่มากมาย
ในความหวาดหวั่นที่วุ่นวาย
หวาดหวั่น
ในความหวาดหวั่นที่วุ่นวาย
ในอุปสในอุป
ในอุปสรรคที่มากมาย
อุปสรรคแต่ละลูก
ในอุปสรรค
ที่มากรูปได้ลูกในความ
ในความหวาดหวั่นที่วุ่นวาย
วุ่นวาย
ในอนาคตในปัจจุบันและ
อดีต
ในความเจ็บปวดที่ต้องเจอและไม่เคยพ้นไปสักท
โน้ตอะไรมันไม่เข้าอะ
ี และไม่เคย
และและไม่และไม่
และ
และไม่เคยพ้นถ้ามัน
อ๋อ และไม่เคยพ้น
เออถ้าโน้ตที่เองเราเมื่อกี้ไม่เข้า และไม่เคยพ้น
และไม่เคยพ้นไปสักที
ภายในความเจ็บปวด
ในความเจ็บปวดที่ต้องเจอและไม่เคยพ้นไปสักที
ในความเจ็บ
ก็ยังไม่รู้พรุ่งนี้ต้องเจอกับเรื่องใด
หนักแน่นมาก
แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิดในใจ
แน่น ผ่าแล้วลูก
ฉันดีใจที่มีเธอ
ฉันดีใจ ชัดเจน
ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนๆฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบ อะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้
เอ่อฉันดีใจ
ฉันดีใจ
เออมันไม่ใช่ฉันดี
ฉัน ฉัน ฉันดี
โหนกท่องคลาสอะฉันดีใจที่อะไร
ฉันดีใจที่มีเธอ
ดีใจ มีเธอ
ฉันดีใจที่เจอเธอ
ที่มีเธอมีสำคัญเจอสำคัญใช่ไหมมีมีมันมันเพราะแต่มันไปเรื่อยๆอ่ะ
ฉันดีใจที่มีเธอ
อีก
ฉันดีใจที่มี
น่ะ อีกที
ฉันดีใจ
ฉันดีใจ
ที่มี
ที่มีเธอช้าๆใจที่เจอเธอ
ฉันดีใจ ที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มี ไม่ว่านาที
ที่ไหนไหน
ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้
โอ้ย อ่ะอันเนี้ยโอเคแล้วข้างหลังก็ไม่มีอะไรแค่เข้าเข้า
มันหนักขึ้น
ใช่แต่อย่าไปเน้นแต่เสียงนะลูกเอาความหมายให้เรารู้สึกอะ แต่ตอนแรกขออย่างเงี้ยเพราะระวังเพี้ยนอีกฟังคอร์ดอย่างเมื่อกี้เรากดไปอะ
ดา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 
ตาดาตาดา สดโน้ต
ดาดา มันเละ
ในโลก ที่ที่สี่ละมีสี่ความ ดี วกอีคน
หนูไม่รู้ว่า
โน้ตอยู่แค่นี้
หนูไม่รู้ว่าอะไรคือ
ไปถามบอส
โอเคค่ะ
แค่นี้กดแค่นี้ในโลกที่มีความวกวนตา ว่าน่ะที่มีความ
ในโลก
ที่มีความ
ในโลก
ที่มีเปลี่ยนตัวเดิมในโลกที่มีความวก
ในโลก ในโลก ในโลกที่มีความวกวน
ในโลกที่คน
ในโลกที่ทุกคนต้อง ในโลกที่ทุก
ทุกคนต้องดิ้นรนเออ
ในในโลกที่ทุกคนต้องดิ้น
ต้อง
ในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน
ต้อง ต้องเออ
ในต้องดิ้นรน โอเคค่ะ ให้พี่ต้นสงสารพี่ต้น
อย่าลืมทำเสียงน่าสงสารหน่อยนะ
สงสารโอเคค่ะ
ของนัตตี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงมีแต่เพี้ยนเนี่ยว่ะคราวนี้ฟังนะ
รู้สึกแย่มากเลยเจอคำนี้
เราอยากได้หนักขึ้นใช่ไหมเราอารมณ์แรงขึ้นใช่ไหม จังหวะสละให้ลงจังหวะ นึกออกใช่ปะเป็น อัน อี ไอ
อัน อี ไอ
ฉันดีเอ้ย คีย์ไหนเนี่ย ฉันดีใจที่เจอไอมีเธอ ฉันดีใจ ที่มีเธออ่ะร้องผิดหมดเลย
ฉันดีใจที่เจอ
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอมันรู้สึกหน่อยอะ
คือให้เน้นๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือให้มันรู้สึก
ตัง คำอะคำให้ลงตาดาปับอาอาอา
ฉันดีใจที่มีเธอ
อันอีไออีเอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือพลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจตรงโน้ต
ที่มีเธอ
แม้จะต้องพบอะไร
ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ
อะไรเนี่ย
ว่าฉันน่ะไม่เป็นไรค่ะ หนูเข้าใจ
นะ แอบแล้วระวังเพี้ยนเวลาค้างมากๆอ่ะ <laughs> ฟังไม่ออกอ่ะ เออตกข่าว
ขอบคุณค่ะ
เก่ง